โอเคโหลดแล้วนี่คือการ Over Game เพื่อสร้างในเกมของ Minecraft ในสอนปรุงยาต่างๆ ผมก็ปรุงยาเท่าที่รู้แล้วกันเนาะ พื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะผม ปรุงยาทุกชนิดมักจะมีนี่ครับ ทุกอย่างนะครับต้อง ใช้อันนี้ครับผม อันนี้คือสอนหลักการก่อนนะ นี่คือใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยว gunpowder ใช้ทำให้จากยาขวดกลายเป็นยาปลา ส่วน อันนี้จากสมมติเราปรุงยา speed เงี้ย เราอยากได้ speed 2ก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ glowstone นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็เอาน้ำลงครับผม โอเค เดี๋ยวหา ขวดสักครู่ โอเค นบ เนี่ยผม ฝึกแหละ อันนี้ก่อนนะครับ อ๋อ ต้องใช้ เนี่ยครับ มดจะปอันนี้คือไฟได้สามอย่าง แต่ผมอยู่ในโหมดเฟกนะก็เลยทำได้อย่างเดียว เอาจะมาปรุงยา speed กัน ยา speed ใช้อะไรบ้าง ใช้ speed ใช้ เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยว speed ใช้อันนี้ปะ มั้ง อันนี้แหละ เนาะ ผู้ไฟก็คือจะเป็นอากาวอนแล้วเราก็ใส่นี้ ตามไป ชื่อกะไม่เอาเดี๋ยวเราก็ผิด นะครับ นะก็คลิปล่าสุดก็สอนสร้างเครื่องบินสร้างบ้าน นะครับ อันนี้จะเป็นยา speed ทันทีนะผม แล้วก็ถ้าอยากให้เป็นอยากปลาใช่อยากปลาผมใส่เนี่ยไป gunpowder ผม นะครับ สามารถใส่ได้3ขวดนะ ครับ นะครับยาปานทีแล้วก็ อยากให้จาก speed 1ไว้เป็น speed 2กับไฟเนี่ยไปครับผม นี่ก็เป็น speed ที่โคตรแรง ทะลุนรก นะครับ ก็อยากให้สอนทางบ้านอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวจะฟังให้นะครับยกเว้น modern นะ modern ฟังไม่เป็น นะครับ นะก็จะได้มาแล้ว นี่ครับ กลายเป็น speed 2 1 นาที แต่เวลาจะลดนะครับผม อ้อ อีกอย่างหนึ่ง redstone จะยืดเวลาครับผม แต่ว่าถ้าเป็น speed ผมก็ใช้ redstone ไม่ได้นะครับ นี่ครับผม โอเค ตัดคลิปครับ โอเค กลับมาต่อนะผมนะ แล้วก็ต่อไปจะมาปรุงยา strength หรือว่ายาตีแรงที่ทุกคนเรียกกัน ยาตีแรงใช้นี่ครับผม ซึ่งดับจากอันนี้ไปฆ่าบอลใน Nether ก็จะได้มา นี่ครับ นี่คือจะเป็นตีแย่ตีแรงนะครับ แต่จะใช้ redstone ยืดเวลาเอาเดี๋ยวหาแป๊บ redstone เอาปะ โน่เว้ย คืออัดคลิปทีไรแม่งมืดตลอดนะครับ นะครับ เดี๋ยวเอาอีกสักครั้งนะครับ แล้วก็ อ้อ ยา night vision ใช้แครอททองนะครับผม แครอทสีทอง แล้วก็ night vision ใช้แครอทสีทองนะครับผม ส่วนยากระโดดสูงใช้นี่ rabbit น้ำเท้า rabbit ก็ ส่วนยาพิษใช้นี่ผม Spider Eye ส่วนยา instant heal ใช้อันนี้ผม แตงโมทองนะผม อ๋อ ยาหายตัวนี่คือลืมแล้วป่ะวะ ใช้อะไรปรุงวะ นั่นดีเนาะ จำไม่ได้แล้วผมนะ โอ้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวกูเอาที่ปรุงไว้หน่อยวะนะครับ โอเค โอเค ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็เอานี้ตามครับ โอเค เดี๋ยวขอไว้นะผม ถ้าเงียบไปนะผม แล้วได้มาแล้วยาสเต็งนะผม แล้วก็เอาแบบยืดเวลาใช่ไหม วันนี้นะผมยืดเวลา เป็นสเต็ง8 นาทีป่ะครับ ถ้าแบบปลาก็จะลดเวลาเหลือ6 นาทีป่ะจำไม่ผิดนะครับ คือ PVP เดี๋ยวให้ดูว่ามันจะเป็น8 นาทีจริงๆนะครับ นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe และกดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเราต่อไปนะครับผม โอเค บายครับ